The Voice Kids Presented by True Online สนับสนุนโดย Voice Waffle สุกี้ MK และผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของสัปดาห์นี้ เป็นหนุ่มเหนือมากความสามารถ ที่ขอกลับมาตามล่าหาความฝันบนเวทีนี้อีกครั้ง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธิปกรณ์คำสรี ชื่อเล่นชื่อที อายุ 12 ปีครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนจักรคำคณาธรจังหวัดลำพูนครับผม
ปีที่แล้วมาจำได้เลยโค้ชหลายๆคนเสียดายเลยปีนี้มาอีก
ครับผม ที่กลับมาอีกครั้งเพราะว่าต้องการอยากมาแก้ตัวแล้วก็หาประสบการณ์เพิ่มครับ กลับไปผมก็ไปฝึกเพิ่มเติมอย่างเช่นไปเล่นดนตรีเปิดหมวกครับผม ซึ่งผมก็เล่นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็ไปเล่นเวทีนู้นเวทีนี้ขึ้นคอนเสิร์ตขอแจมกับคนนู้นคนนี้บ้างครับผม
หลังจากปีที่แล้วไม่หันก็เลยโอ้โหไปออกงานต่างๆมาเยอะเลยแล้วตื่นเต้นหายยัง
ก็หายแล้วครับ
ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นครับผม
ดีขึ้นนะแล้วยังเปิดหมวกอยู่ไหมครับ
ไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่ครับผมครับผมเพราะไม่ค่อยมีเวลาว่างครับผม
ทำไมอ่ะ
พอไปเข้าโรงเรียนใหม่ด้วยครับพี่ไปเข้าวงโยธวาทิต
อยู่วงโย
ครับ ครับมันก็เลยมีการซ้อมกันอะไรพวกนั้นค่อนข้างเยอะ
ครับ
วงโยนี่เป่าเครื่องเป่าครับผม
เป่าอะไรครับ
เป่าคลาริเนตครับผม
เป่าคลาริเนตด้วยโอ้โหสุดยอดนี่เดี๋ยววันหลังต้องเปิดหมวกทั้งเป่าทั้งเล่นกีตาร์ด้วยนะเจ๋งมาก
ทำให้ดีที่สุดเนาะแม่อยู่ตรงนี้นะไม่ต้องตื่นเต้นนะโอเคนะ
ครับ ครับผม
หลายๆคนเชียร์มากเลยคราวที่แล้ว คราวนี้เป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
เราเคยผ่านมาแล้วฉันวันนี้ก็สบายสบายทำให้เต็มที่พร้อมนะคะ
ครับผม พร้อมครับผม
งั้นไปกันเลยค่ะ
วันนี้ยังมีเธอ อยู่ตรงนั้นตรงนี้เสมอเดินมาเดินไป ไม่เคยหันเห ไปไหน อยู่ตรงกลางวางใจไปไหนก็มีเธออยู่ อยู่ตรงนั้นมานานอยู่ในความรู้สึกสำนึกในใจว่ารัก วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป ความตายพรากเธอไปไหนใครเล่าจะรู้ เธอคงจะเหงาเคว้งคว้างคงเศร้าสับสน ผู้คนมากมายความตายเลือกเอาเธอ ไปแล้วไม่มีหวนคืน วันนี้ไม่มี เธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธิปกรณ์คำสุรีชื่อเล่นชื่อทีครับอายุ12ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนจากคำคณาธรจังหวัดลำพูนครับผม
โอ้ คนละพูนกะ
ครับผม
น้องทีเข้าใจเพลงเป็นอย่างดีมากนะคะ แล้วก็รู้ว่าอารมณ์ที่ต้องการจะสื่อเนี่ยคืออะไร ช่วงที่ต้องการที่จะบีบคั้นหัวใจคนฟัง มันชัดเจนมากจนมันพี่เชื่อมั่นว่ามันจับใจคนฟัง จนพี่รู้สึกว่า พี่จะปล่อยให้น้องคนนี้ไปไหนไม่ได้ น้องคนนี้ต้องอยู่ทีมพี่
ขอบคุณมากครับ
คือ พี่เป็นแฟนเพลงน้องทีค่ะ ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว พี่เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่า อยากเจอแล้วก็ ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอน้องทีอีกรอบ แล้วก็รู้สึกว่าคือประทับใจตั้งแต่หนที่แล้วอะที่น้องมา แล้วหนนี้คือดีใจด้วยจริงๆ ที่มาอีกรอบ ทุกครั้งที่ฟังแบบน้องร้องเพื่อชีวิตอะ พี่รู้สึกอินกับเพลงที่น้องร้องมากๆ เพราะฉะนั้นคือมันจะเป็นฝันที่เป็นจริงมากถ้าน้องทีได้มาอยู่ทีมพี่
ขอบคุณมากครับ ผมต้องเลือกแล้วใช่ไหมครับ
น้องต้องเลือกแล้วครับ
คิดหนักเลยครับ ผมขอเลือก พี่ลุลาครับผม
โอ้ยตื่นเต้นมาก สวัสดีครับตื่นเต้นมากหนที่แล้วเป็นกีตาร์โปร่งนะหนนี้มากีตาร์ไฟฟ้า ชอบเล่นใช่ปะอย่าเลิกเล่นนะ เล่นต่อไปนะ โอเคปะนี่ยินดีต้อนรับสู่ทีมลูลาค่ะ โอ้ยดีใจ ตื่นเต้น รู้สึกเหมือนเจอพี่เบิร์ด <laughs> ไป ขอบคุณค่ะ เจอกัน ดีใจมาก
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วลูก สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วนะครับสำเร็จแล้วโอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ก่อนแม่ก่อนก่อนแม่ก่อน ไม่ต้องร้องด้วยอย่าร้องอย่าร้อง ได้แล้วได้แล้วในที่สุดเราก็ทำได้ถ้าพี่ติ๊กหันมาอีกคนทำไงเนี่ยเลือกใคร
เลือกพี่ลุลา
เอาแล้วทำไมเลือกพี่ลุลา
เขากับผม มันเคมีเดียวกัน
เคมีมันเข้ากัน
ก็เคยดูน้องทีซีซั่นที่แล้วนะคะแล้วก็รู้ว่าไม่มีใครหัน แต่ว่าแบบด้วยความที่เขาเล่นกีตาร์แล้วเขาก็ร้องเพลงเพื่อชีวิตอะตัวแค่นี้ร้องเพื่อชีวิตแล้วมันฟังแล้วมันรู้สึกแบบน้ำตาซึมอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆพี่ก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงกีตาร์แล้วก็เสียงเด็กผู้ชายร้องเพื่อชีวิตก็เลยคิดว่าต้องเป็นน้องทีแน่ๆแบบปรากฏหันไปว่าสุดท้ายก็เป็นน้องทีจริงๆด้วยที่โตขึ้นอะมันตื่นเต้นอะตื่นเต้นเหมือนได้เจอศิลปินที่เราชอบแล้วเราแบบได้เจอตัวจริงเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจอะ ดีใจไม่รู้อะดีใจอะดีใจ
Blind Auditions ในสัปดาห์ที่ 3 ได้จบลงแล้ว โค้ชรัดเกล้าได้สมาชิกเพิ่มขึ้นอีก 3 คน รวมเป็น 7 คน ส่วนโค้ชติ๊กชีโร่ได้เพิ่มอีก 2 คน รวมเป็น 7 คน และโค้ชรุลาได้สมาชิกในทีมเพิ่มอีก 3 คน รวมเป็น 7 คนทำให้ตอนนี้โค้ชทั้ง 3 มีสมาชิก 7 คนเท่ากัน ความสนุกเข้มข้นของเวที Blind Auditions ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สัปดาห์หน้าจะมีเด็กคนไหนที่ทำให้โค้ชตกตะลึงในความสามารถอีก ต้องติดตามใน The Voice Kids Season 4